โตโน่ นับวันรอณิชากลับบ้าน ยอมรับคิดถึงมาก โดยโตโน่นั้นออกมายอมรับว่าคิดถึงหวานใจสาวณิชา ณัฐณิชา ที่เดินทางไป take course เรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา1 เดือนสำหรับหนุ่มร็อกโตโน่ภาคิน โดยบอกว่าตอนนี้อีกฝ่ายใกล้จะกลับแล้ว นับวันรอเลยทีเดียว คิดถึงตลอดครับ แต่ก็ดีใจกับน้องที่น้องได้ไปทำตามความฝัน ได้ไปฝึกภาษา ได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ มาปรับใช้กับงานของตัวเอง อะไรที่น้องมีความสุข เติมความสดใสให้กับเขา ผมยินดีที่จะสนับสนุนเต็มที่ คิดถึงก็โทรคุยกัน แต่ไม่ถึงขั้นคุย 24 ชั่วโมง คิดถึงกันตอนไหนก็โทรมาคุย ว่างตอนไหนก็คุย ส่วนน้องเองก็คิดถึงผมเหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนน่ารักไงครับ เป็นธรรมดาที่เขาจะคิดถึงผม อีก2 อาทิตย์ก็ได้กลับแล้ว ผมนับวันรอเลยครับ ฝากถึงน้องซื้อแว่นตาว่ายน้ำมาให้ด้วย สำหรับว่ายน้ำกลางแจ้งนะ น้องอยู่อังกฤษพอดีเลย ฝากซื้อ2 อัน น้องบอกกำลังไปหาให้ แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ วันเดินทางก็เดินทางไปส่งที่สนามบิน ส่วนวันน้องเดินทางกลับมานั้น ถ้าไม่มีงานอะไรก็อยากจะไปรับน้องนะครับ